สวัสดีครับ พบกับ BAB Talk นะครับ ผมดาว วาสิกศิรินะครับ เป็นหนึ่งใน curator สำหรับ Bangkok Art Biennale สองพันยี่สิบ นะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับศิลปินสองท่านนะครับ มีคุณแดนสรวง สังวรเวชภัณฑ์ แล้วก็ชฤต ภู่ศิรินะครับ เป็น ศิลปินที่มี medium เป็น photo นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวก็อยากให้ คุณแดนสรวงแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ว่า มีประสบการณ์อะไรต่ออะไรยังไงบ้างในการทำงานศิลปะ
สวัสดีครับ ผมชื่อแดนสรวง สังวรเวชภัณฑ์นะครับ ทำงานเกี่ยวกับศิลปะภาพถ่ายมาประมาณ สามสิบ กว่าปีนะครับ
ครับ
งานโดย โดยรวมเนี่ยก็จะทำเกี่ยวเนื่องมากับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ ผลพวงกับสภาพแวดล้อมของโลกครับ
ครับ คุณชลิตแนะนำตัวเองได้ครับ
ครับ สวัสดีครับชื่อชลิต ภู่ศิรินะครับ ก็ ทำงาน photo มาสักสิบปีแล้วครับ ก็ จะ งานส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับ พวกปัญหาสังคมเรื่องราวต่างๆในสังคมประมาณนี้ครับ
คือ ของคุณแดนสรวงเนี่ยจะมีงานแสดงอยู่ที่ตึก The Park นะครับชั้น สิบห้า แล้วก็อีกชุดหนึ่งที่ลงนะครับ เดี๋ยวเราลองไปเจาะงานที่ลงก่อนละกันชื่อวิงนะครับ ตอนนี้ ที่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือว่า คุณแดนสรวงเนี่ยคือจะแบ่งคล้ายๆมี section หนึ่งที่เป็นผู้หญิงที่ติดปีกนะครับ แล้วก็มีผู้ชายที่ที่ติดปีกด้วย อันนี้ในงานนี้เนี่ยการแบ่งอย่างเงี้ย คุณแดนสรวงคิดว่า มันมันคือแบ่งลักษณะยังไง เพราะว่าผมเห็น อย่างผู้หญิงเนี่ยคือจะอยู่ในตัวเมืองซะส่วนใหญ่ แต่ผู้ชายนี่มันจะออกออกจากนอกเมืองนิดนึง คือไอ้ตรงนี้คือยังไงครับ
คือส่วนหนึ่งของงานเซตที่ชื่อว่าติดปีกจริงๆแล้วเราทำในในคอนเซปต์ที่เป็นสภาวะติดปีกซึ่งผมตั้งขึ้น หมายถึงสภาวะที่เรากำลังเผชิญต่อวิกฤต สภาพแวดล้อมของโลกหรือว่าวิกฤตสังคมทั้งหมด ในเซตงานเนี่ยจะแบ่งเป็นสามส่วนครับจริงๆแล้วแต่ว่า
ครับ
ส่วนหลักๆเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ โลก ซึ่งหมายถึงกายภาพของโลกเราหมายถึงเพศแม่ ซึ่งเราหมายถึง พระแม่ธรณี ซึ่ง มีหน้าที่โดยความเชื่อนะครับ
ครับ
ก็เป็นความอุดมสมบูรณ์มีระบบนิเวศคอยฟูมฟักรักษาไอ้สรรพชีวิตทั้งหมด
ครับ
แต่ทีนี้ในสภาวะปัจจุบันเนี่ยของวิกฤต เราก็จะเห็นสภาวะของผู้คนที่ได้รับผลกระทบหรือว่าเป็น ผลจากการกระทำของทั้งหมด
ครับ
ในฝั่งหนึ่งก็จะเป็น มนุษย์ผู้ชาย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นมนุษย์ผู้หญิง
ครับ
แล้วก็ตรงแกนกลางก็จะเป็นเรือนร่างของผู้หญิงก็หมายถึงกายภาพของโลก ซึ่ง
ครับ
ได้รับผลกระทบทั้งหมดครับ
อืม โอเคก็สิ่งที่น่าสนใจของคุณแดนสวงนี้เพราะว่าผมก็ติดตามงานมา ของคุณแดนสวงมาเกือบยี่สิบปีแล้วนะแล้วก็ในในยุคนั้นเนี่ยก็คือจะแตะเรื่องสภาพแวดแวดล้อมพวก
ครับ
environmental อ่า ปัญหาต่างๆเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ยัง keep ไอ้แนวทางนี้มาโดยตลอดทำไมคุณแดนสวงถึง อยากจะ keep ไอ้คอนเซปต์ของเกี่ยวกับ สภาพแวดล้อมหรืออะไรพวกนี้อยู่ คือมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่จะ แตะ subject พวกนี้
คือจริงๆจริงๆมันมีพื้นฐานมาจากไอ้การศึกษาธรรมชาติของผมในในช่วงระยะหนึ่งที่เรา
ครับ
หยุดการทำงานศิลปะนะครับแล้วก็ไปทำเรื่องการศึกษาธรรมชาติกับลูกๆเราก็เห็นสภาวะของโลกที่มันเกิดความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เห็น
ครับ ครับ
ถึงระบบนิเวศที่มันมีความละเอียดอ่อนที่ เราควรจะจะต้องคำนึงถึงหรือดูแลรักษาไอ้สิ่งพวกนี้เราก็เห็นเหมือนปรากฏการณ์ของโลกที่เปลี่ยนไปมันถ้านับจากปี สองพัน นะครับ
ครับครับ
เราก็จะเห็นภาวะวิกฤตที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น จนถึงปีนี้ สองพันยี่สิบ เนี่ยมันเป็นช่วงที่วิกฤตค่อนข้าง
ใช่
หนักนะครับ
ครับครับ ครับ
ก็เป็นการทำงานต่อเนื่องซึ่งผม คิดว่า ภาพบันทึกเหล่านี้มันไม่ใช่ บันทึกเหตุการณ์แต่ว่ามันเป็น
ครับ
บันทึกปรากฏการณ์ที่เป็นภาพที่ผมสร้างขึ้นด้วยการจัดฉากกับสภาพแวดล้อมทั้งหมด
อืม ครับ
แล้วโดยโดยที่เอาคนเข้ามาเป็นตัวเล่าเรื่องของภาพ
อืม ครับ โอเคแล้วมันจะเชื่อมโยงกับที่งานที่ The Park ไหมครับอันนี้ The Tale of Dystopia คือมันจะมีอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันไหมไอ้ระหว่าง
ส่วนส่วนงานงานจริงๆของผมเนี่ยก็จะเป็นสองเซตใช่ไหมครับ
ครับ
Dystopia เนี่ยจริงๆชื่อเต็มมันก็คือเรื่องเล่าสวรรค์อันตรธานก็คือ A Tale of Dystopia
ครับ
จริงๆเป็นงานเก่าที่เคยแสดงเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ
ครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งซึ่งเกี่ยวเนื่องกับผลพวงของสภาพแวดล้อม โยงใยไปกับเรื่องของ Mother Earth ซึ่งหมายถึงพระแม่ธรณี ซึ่งเราก็จะโยงใยไปกับความเป็นโลกใบเดียว
ครับ
ซึ่งมีชีวิตอยู่เปรียบดังเพศแม่นะครับ ซึ่งถูกกระทำถูก ถูกระบบอุตสาหกรรม ระบบบริโภคนิยม หรือการการทำลายล้างของมนุษย์เนี่ยออกไปมากมายจนถึงระดับหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการเชื่อมโยงมาถึง ชุดติดปีก ซึ่งเป็นส่วนขยาย ซึ่งเป็นสภาวะการเผชิญต่อวิกฤต เผชิญหน้าวิกฤตโดยเราใช้ตัวแทนของปีกเนี่ยเป็นสภาวะของ
ครับ
การที่คนเราหลบหลีกโดยการเผชิญหน้ากับสภาวะวิกฤตของโลกปัจจุบันครับ
คือสังเกตว่า สมมติว่างานของดิสโตเปียเนี่ยคือ คุณแดนสวงนี่คือจะ ถ่ายในสตูดิโอ เป็น setting
ครับ ครับ
แต่ว่าติดปีกเนี่ย จะเป็น on location เอ๊ะตรงนี้เนี่ย มันจะ ทำไมถึงติดปีกต้อง location แล้วก็ดิสโตเปียจะอยู่ในสตูดิโออันนี้แค่ถามว่ามันจะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ภาวะติดปีกเนี่ยมันมันทำให้เราเห็นสภาวะ จิตของผู้คนที่ได้รับผลกระทบต่อวิกฤต
ครับ ครับครับ
ทีนี้เรามองเห็นไอ้ฉากเหตุการณ์ต่างๆในสภาพแวดล้อมของเมือง
ครับ
หรือว่าชานเมืองเนี่ยมันมัน มีสภาวะที่ถูกทับซ้อนไปด้วยความฝันและความจริง
ครับ
ในวิกฤตปัจจุบันนะครับ
ครับ
ผมก็จะเลือก ปรากฏการณ์ต่างๆซึ่งมองเห็นมันเหมือนคล้ายๆกับเป็นมหรสพของเหตุการณ์ต่างๆด้วยนะครับ
ครับครับ
แล้วก็เลือกเอาฉากแต่ละฉากตอนเหล่านี้เข้ามาจัดแล้วก็บิดเบือนสร้างเรื่องราวขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็จะเป็นการประกอบสร้างจาก สภาวะความเป็นจริงที่ร่วมอยู่ทั้งหมดเป็นมิติคู่ขนานกันระหว่าง
อ๋อ
ความฝันและความจริง
โอ้ ได้ครับ โอเคเดี๋ยวไปที่คุณชลิตนะครับก็ ชลิตนี่ก็มีผลงานที่โดดเด่นมาเป็นเวลาเป็นสิบปีนะครับแล้วก็ ชอบที่จะสร้างเซต สร้างฉากขึ้นมาเหมือนกับว่าเป็นซีน เหมือนกับ ซีนในหนังอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากแล้วก็ อยากจะให้ชลิตช่วยช่วย พูดถึงงานพีคนิดหนึ่งได้ไหมครับตอนนี้แสดงอยู่ที่
ครับ
บี เอ ซี ซี ชั้นเจ็ดนะครับซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากแนวทางนำเสนอนี่ไม่ไม่ธรรมดาเชิญครับ
ครับก็ ก็คือโดยปกติก็จะถ่ายภาพแล้วก็อัดใส่กรอบธรรมดาใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าชุดนี้อยากอยากจะทดลองอะไรใหม่ๆครับ ก็เลยก็เลยสร้างงานพีคนี้ขึ้นมาก็คือเป็นกล่อง แล้วก็ให้คนส่องเข้าไปดูภาพข้างในนะครับ เหมือนกำลังแอบมองครับ ก็คอนเซปต์ของพีคก็คือเป็นเรื่องของการอยากรู้อยากเห็นนะครับ ของคนก็คือมนุษย์ทั่วไปนิสัยพื้นฐานก็คือจะมีความอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราพูดตั้งแต่แบบอยากรู้อยากเห็น เช่นแบบเราเดินผ่านถนนเราเห็นอาอาคารอาคารหนึ่งดูน่าสนใจดี เราก็อยากรู้ข้างในมันมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ อันนั้นก็คือความอยากรู้อยากเห็น จนไปถึงระดับที่เอ่ออยากรู้เรื่องชาวบ้านอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ความอยากรู้อยากเห็นเนี่ย มันก็เมื่ออยากรู้มากๆ มันก็จะพาไปสู่การแอบมองนะครับ การแอบมองเนี่ย ถ้าสมัยก่อนเราก็จะนึกถึงการมองผ่านรูกุญแจนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของกล่องที่จะมีรูตรงกลางให้คนมองเข้าไปนะครับ แล้วก็พอมองเข้าไปเนี่ย เราจะเห็น สมมติว่าเราแอบมองจริงๆเนี่ย เราจะเห็นแค่ช่วงเวลาที่เราเปิดตาดูนะครับ เราจะเห็นไม่ไม่ทั้งหมด เราเห็นแค่นิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้มันเปรียบเทียบกับการส่องในปัจจุบันก็คือส่องผ่าน Facebook Social Network นะครับ ที่ที่เราชอบไปส่องว่าอย่างคนนั้นคนนี้เขาทำอะไรนะครับ
แต่อาจจะไม่รู้จริงใช่ไหม
ใช่เราอาจจะไม่รู้จักคนนั้นเลยด้วยซ้ำ
ครับครับครับ
แต่เราเห็นว่าเขาทำอะไรนะครับ
เอาเรื่องราวที่เห็นนิดหน่อยเนี่ยไปขยายความ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งก็คือต่อมาก็คือเป็นเรื่องของการตีความ
ครับ
เมื่อเราเห็นเราก็จะตีความว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อ๋อ
อย่างตัวอย่างง่ายๆก็เช่นข่าวดารา เราเห็นดาราลงรูปนี้ คนก็ไปตีความแล้วเขาเป็นแฟนกับคนนั้นเขามากับคนนี้อะไรเงี้ยครับ ซึ่งไม่มีใครรู้ความจริงว่า
ครับ
ว่ามันคืออะไร ก็คือเป็นการตีความ
เอ่อ คือคือแนวแนวทางนำเสนอเนี่ยน่าสนใจเพราะส่องเข้าไปในรูกุญแจหรืออะไรเงี้ยคือเปรียบเสมือนนะนะ
ครับ
ตอนนี้จะถามคุณชลิตว่าในการที่เรานำเสนออย่างนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกับสมมติว่าเป็นรูปนะที่เราเห็นใส่กรอบแต่ว่าเรา crop frame คือ crop แต่ว่าคือหลุดพ้นจากเฟรมนี้เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงเพราะว่าเราเอาแค่ส่วนหนึ่งมานำเสนออย่างเงี้ยมันจะต่างกันยังไงในมุมมองของคุณชลิต
ก็คือผมว่าหนึ่งคือในเรื่องของการได้แอบมองนะ คือถ้าเป็นรูปที่เรา crop หรืออะไรมันก็มันก็คือยังเป็นรูปสี่เหลี่ยมอยู่
ครับ
แต่นี้คือมันได้บรรยากาศของการที่เราแอบได้มองจริงๆ
โอเค
แล้วก็สองผมมองว่ารูปทุกรูปไม่ว่าจะ crop ไม่ crop มันมันคือการ crop เหตุการณ์อยู่แล้ว
ครับ
สมมติเราไปถ่ายสมมติถ่าย street เงี้ยมันก็คือการ crop แค่แค่แค่ moment นั้นมา
ครับ
ฮะ
ตอนนี้สังเกตที่ผ่านมาในรอบหลายปีเนี้ยของคุณชลิตเนี่ยจะโฟกัสเรื่องอาจจะแบบเรื่องเด็กนักศึกษาเรื่องอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้ามาอยู่ในซีนค่อนข้างเยอะก็มีหลายชุดนะครับก็เลยสงสัยว่าในการทำงานเนี่ยเราได้ดึงตัวตนของเราหรือประสบการณ์ ชีวิตของเรา ที่เราได้ผ่านมาเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ในภาพมั้งไหมคือ inner ของเราเนี่ยจริงๆเข้าไปอยู่ในภาพมั้งหรือเปล่าหรือเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวเลย
ครับ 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 ก็ก็จริงๆงานของผมส่วนใหญ่จะ เป็นเรื่องทั่วไปอะครับ คือคือ ไม่ได้เป็นเรื่องอะไรที่ลึกเป็นพิเศษ คือเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั่วๆไปอยู่ในสังคมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อาจจะทั้งจากประสบการณ์ทั้งจากเอ่อเห็นตามข่าวตาม เพื่อนตามอะไรเงี้ยครับ คือ คือเป็นประสบการณ์โดยตรงแล้วก็เป็นเป็นเรื่องราวที่เราเห็นเกิดอยู่ในในสังคมอยู่แล้วอะครับ
อืม โอเค เรากลับมาขอบคุณนะได้กลับมาที่ของคุณแดนสวงก็คิดว่าอย่างสมมติว่าโปรเจกต์หน้าเนี่ย
ครับ
ถ้าจะทำเนี่ยมันทิศทาง ของงานเรานี่น่าจะไปทางไหน
ผมกำลังมอง
ในในยุคตอนนี้โควิดอยู่เนี่ยนะ
เรื่อง ผม ผมผมกำลังมองเรื่องภาวะอนาคตเลยนะครับกำลังเรากำลังทำโครงการอันนี้อยู่
<laughs> ครับ
คือในชื่อภาษาอังกฤษว่า future future ability
อืม
ภาวะอนาคต หมายถึงศักยภาพของอนาคตเนี่ยมันคือความไม่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นในความไม่แน่นอนเนี่ยมันมี
ครับ
มีมิติทับซ้อนในเรื่องของการตีความและการรับรู้ ซึ่ง
อืม
ปัจจุบันเนี่ยในในฐานะที่โลกเราจะเข้าไปอยู่ในไซเบอร์สเปซทั้งแพลตฟอร์มทั้งหมดเนี่ยการรับรู้ของมนุษย์เนี่ยเปลี่ยนไปแล้วการเห็นคุณค่าต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไป
ครับ อืม
ซึ่งถ้าโยงไปกับสภาพแวดล้อมเนี่ยมันแทบจะ เชื่อมโยงและแยกส่วนกันเนี่ยไอ้การคู่ขนานสิ่งเหล่านี้เป็นความไม่แน่นอนที่น่าสนใจมาก
ครับน่าสนใจ ครับ โอเค อันนี้กลับมาที่ คุณชลิตนิดนึงคือ เมื่อกี้ลืม พูดถึงงานพอดีคุณชลิตนี่จะมีงานอีกชุดหนึ่งที่ Adele Gallery นะครับซึ่งก็ก็น่าสนใจ อยากจะให้คุณชลิตพูดถึงงานที่ที่ Adele Gallery ด้วยได้ไหมคือตอนนี้ก็แสดงอยู่ถึงถึงวันไหนช่วยบอกด้วยครับ
ครับแสดงถึง สิบสอง ธันวา
ธันวานี้ใช่ไหมครับครับช่วยช่วยพูดถึงงานนี้หน่อยได้ไหม
ใกล้ใกล้จะจบ ครับ ก็คืองานชุดนี้ชื่ออัศวินชุดขาวนะครับ
ครับ
ก็คือเป็นเรื่อง ของโควิดนั่นแหละนะครับที่เราพบเจอกันตอนนี้ก็คือ
ครับ
ในภาพเนี่ยจะทุกภาพเนี่ยจะมีผู้หญิงใส่ชุดว่ายน้ำกับผู้ชายที่ใส่ชุดที่เขาเรียกชุด พี พี อี
ครับ
นะครับ ชุด พี พี อี นี่ก็คือแน่นอนสื่อถึงหมอถึงพยาบาลถึงบุคลากรทางด้านสาธารณสุข
ครับ
ที่ที่ช่วย ช่วยเหลือพวกเราให้ให้ให้ผ่านพ้นวิกฤตเรื่องโควิดเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนผู้หญิงในในชุดว่ายน้ำเนี่ยผมผมมองว่าผมใช้ชุดว่ายน้ำเนี่ยเพราะว่า ต้องการสื่อถึงการกักตัวนะครับเพราะว่าชุดว่ายน้ำเนี่ย ถ้าเรานึกเนี่ยมันเป็นชุดที่เราใส่เฉพาะที่นะครับเราใส่ไปว่ายน้ำเราใส่ไปชายหาด
อืม
แล้วเราก็ใส่แค่ช่วงเวลาเดียวคือคือแบบคือต้องการจะไปว่ายน้ำเราก็ใส่ใช่ไหมครับ เราไม่สามารถใส่ไป เดินห้างใส่ไปเที่ยวที่อื่นได้นะครับเราใส่นานๆเราก็รู้สึกอึดอัด
ครับ
ก็เหมือนกับการกักตัวช่วงที่เราโดนกักตัวก็คือ เราก็ต้องอยู่เฉพาะที่อยู่แต่ในบ้าน คือเราเดินออกไปได้ไหมเราเดินออกไปได้แต่ว่า มันก็จะเกิดความอึดอัดความกังวลใจว่าเอ๊ะเราจะติดไหมเราจะ
อ๋อ
เดินไปไหนได้ไหมเราจะจับไอ้นั่นไอ้นี่ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ โอเค
ก็เป็นเป็นที่มาของชุดนี้ครับ
เยี่ยม ครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับมาชมงานศิลปะของ Bangkok Art Biennale สองพันยี่สิบ นะครับวันนี้ถึง สิ้นเดือนมกรานะครับแล้วพบกันใหม่ใน BAB Talk ในข้างหน้านะครับขอบคุณครับ